สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ รายการทำขนมที่เน้นไอเดียสร้างสรรค์ในรูปแบบที่เป็นจาดีเองค่ะ วันนี้เรามากับ menu ที่ทาขนมปังกันค่ะ นั่นก็คือ menu marshmallow ฟลัฟ นั่นเองเป็นของโปรดจาดีเลยค่ะ เขามีวิธีทำหลายอย่างเลย มีแบบ Swiss bread มีแบบ Italian bread ที่ทำยากหน่อยที่จะต้องต้มน้ำร้อนให้เดือดเดือดน้ำเชื่อมให้เดือดเดือดแล้วก็ต้องวัดด้วยอุณหภูมิให้ตรงเป๊ะเลยอันนั้นจะยากค่ะ จาดีก็เลยทำเป็นสูตรที่ง่ายหน่อย แล้วก็สีสันวันนี้จะสดใสมาก เพราะเราทำเป็นธีมยูนิคอร์นกันค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่า marshmallow ฟลัฟ ของจาดีธีมยูนิคอร์นน่ารักแล้วก็ง่ายขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ มาดูขั้นตอนแรกกันค่ะ จาดีจะใส่เป็นไข่ขาวค่ะ ลงไปหมดเลย แล้วก็เป็นคอนไซรัปค่ะ หาซื้อได้ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ จะเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยอ่ะ เขาจะเหนียวกว่าน้ำเชื่อมค่ะ เหนียวมาก เฮ้ย ครับ หมดเลย ขั้นตอนการทำจะคล้ายๆกับทำเมอแรงเลยล่ะ คือเป็นความหวานเนาะ กับเป็นไข่ขาวค่ะ โอเค เดี๋ยวจะดีใส่ให้หมดไปดูขั้นตอนต่อไปกัน แล้วคราวนี้เราก็ใช้เครื่องตีตีกันค่ะ เป็น speed กลางก่อนนิดนึงนะคะ จะได้ไม่กระเด็นค่ะ แล้วก็ค่อยเป็น speed แรง ตีจนกลายเป็นตั้งยอดอ่อนเลยค่ะ เป็นกลางก่อน ก็ปิด เร็วได้เลยได้แล้วค่ะ ตอนนี้จะให้ดูว่าเขาฟูขึ้นมาแล้วก็เป็นตั้งยอดอ่อนละ จะแกะตัวนี้ออกก่อน นี่ให้ดูว่าเป็นยังไง ยอดอ่อนประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาร่อนของแห้งกัน มีกลิ่นวานิลาค่ะ มีเกลือ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งกัน เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราออกมาจากถุงเลยเนี่ย บางทีเขาจะเป็นเม็ดๆอะค่ะ แล้วพอมาตีเนี่ย เดี๋ยวจะไม่เข้ากัน มีบางส่วนที่เป็นเม็ดๆ กลิ่นวานิลา จะดีใช้เป็นกลิ่นวานิลาผงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีน้ำ แล้วก็ไม่อยากให้มีสีปนลงไป แต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆ ที่บ้านมีกลิ่นวานิลาน้ำอยู่แล้ว ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เกลือ โอเค เดี๋ยวจะดีจะร่อนจนหมดเลยค่ะ แล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกัน โอเค แล้วก็ตีต่อค่ะ เป็น speed เบาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีเป็นผงๆอะค่ะ เดี๋ยวจะฟุ้งเบาๆเลย แล้วค่อยเป็นตี speed กลางค่ะ จนเขาเข้ากันแล้วก็ดูฟูค่ะ ได้แล้ว แล้วก็เป็น speed กลางเลย โอเค ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ จะดีใช้เป็นแค่ speed กลางนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเหนียวมากค่ะ สงสารเครื่อง จนดูเข้ากันดี นี่ให้ดูว่า เขาเหมือน marshmallow fluff มาก มีหลายสูตรแหละ แต่อันนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุด แล้วจะดีว่า รสชาติเขาก็โอเคเลย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ โอ้ โห น่าทานมาก นี่จะให้ดูว่าเฮ้ย เขาเหมือน marshmallow fluff ที่ขายเป็นกระปุกกระปุกเลยที่กระปุกหนึ่ง100 กว่าบาท กระปุกใหญ่ก็200 กว่าบาทอะค่ะ เนี่ยเนื้อเขาคล้ายเลย อันนี้เป็นวิธีแบบง่ายที่จริงเขามีทำเป็นแบบ Swiss base มีแบบ Italian base แต่ว่าอันนั้นนะคะ เขาต้องต้มน้ำเชื่อมจนกลายเป็นแบบ soft ball แล้วก็ต้องมีที่วัดอุณหภูมิ แล้วก็ร้อนอันตรายมากค่ะ บ้านไหนทำที่ยังไม่ชำนาญเนาะ อย่างเงี้ยแหละ สูตรเนี้ยจะดีก็ใช้นะ แล้วก็อร่อยมาก โอเค อันนี้คือถ้าสมมติว่าใครอยากจะเป็น marshmallow fluff แบบธรรมดาแบบนี้ได้เลย เอาไปทำขนมต่อก็ได้ เอาไปทาขนมปัง ทำได้หลายเมนูมาก หรือว่าวันนี้ของจาดีเป็นทีมยูนิคอร์นเนาะ เราก็จะเอา เจ้า marshmallow fluff ที่เราได้มาแล้วเนี่ย แบ่ง เฮ้ย เหมือนมาก จะเหนียวเหนียวหน่อย โอเค เดี๋ยวจะดีแบ่งก่อนค่ะ แล้วมาดูขั้นตอนการผสมสีดีกว่า ผสมสีกัน สีผสมอาหารธรรมดาเลยค่ะ คนสีเข้ากันแล้วค่ะ คราวนี้จะดีจะทำให้เขาเป็นแบบเหมือน สีมาร์เบิลหน่อยค่ะ หยดสีลงไปอีก ให้ base เขาเป็นเหมือนสีพาสเทลอะค่ะ แล้วก็มีลายเป็น marble นิดนึง โอเค คราวนี้ก็คนแค่นิดเดียวแบบไม่เข้ากันนะคะ โอเค เท่านี้พอเลย ง่ายสีฟ้าค่ะ ปึ๊บ นี่ได้เป็นลายมาร์เบิลไปใส่ขวดแล้วก็เก็บกันค่ะ โอเค ตัก ยืดมาก โอเค ตักใส่ขวดใส่ภาชนะเอาไว้อะค่ะ เก็บได้2อาทิตย์นะคะ ในตู้เย็นนะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นสีรวมก็ได้ค่ะ เอาทั้งหมดใส่ในขวดเดียวกันก็ได้ค่ะ แต่ของจาดีอยากให้เป็นแบบขวดละสี มาดูเนื้อของมาร์ชเมลโล่ฟลัฟสีชมพูกัน โอ้ เหมือนมาร์ชเมลโล่ตอนที่ไปเผาเลยอะ ยืดมาก น่าทานมาก วืบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูยูนิคอร์นมาร์ชเมลโล่ฟลัฟค่ะ ทำไม่ยากเลย แล้วก็ส่วนผสมก็หาง่ายด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ออกมาเป็นเหมือนแบบที่เราซื้อทานเลยล่ะ จะทาทานกับขนมปังก็ได้ หรือว่าจะเป็นส่วนผสมของขนมได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจาดีจะมา แนะนำให้ดีกว่าว่า marshmallow fluff เนี่ย นอกจากทาขนมปังเหมือนที่จาดีทาแล้วเนี่ย เอามาทำอะไรได้อีกบ้าง นี่ แบบนี้ได้เลยล่ะ แล้วก็ ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ ส่วนเมนูหน้าค่ะ จะเป็นเมนูไหน หรือว่าใครมีไอเดียเก๋ๆอะไรก็บอกจาดีได้ค่ะ วันนี้ไอแอมจาดีต้องไปแล้วค่ะ บาย